ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับคราวนี้ครับก็รีวิวจัดส่งนะครับรายการแรกนะครับของวันนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3408 ตัว DI นะครับตัวนี้เก็บงานปรับสภาพพร้อมใช้นะครับยางใหม่4เส้นนะครับจัดส่งให้ลูกค้านะครับที่อำเภอบ่อทองนะครับจังหวัดชลบุรีครับตัวนี้เก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยนะครับแถมท่อซิ่งหน้ากากพิ้งนะครับแผ่นราคาใหม่ครับ เปลี่ยนใบผานนะครับใหม่3ใบนะครับ ผานแต่งให้สวยๆเลยครับ ชุดท้ายนะครับปรับตั้งได้นะครับตัวนี้นะครับ ตรวจเช็คระบบไฮดรอลิกนะครับปั๊มไฮให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮให้เรียบร้อยนะครับปรับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้จัดส่งถึงบ่อทองนะครับจบในราคาที่ 215,000 บาทอ่ะสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ นะครับเร่ง เร่งเร่ง เร่งเร่ง โอเคเกียร์หน้าขึ้นครับ ไม่ต้องเร่งแล้วเอาขึ้นซื่อๆเอาฮะเกียร์หน้าขึ้น ลง เกียร์หน้าลง ขึ้น ถอยหลังไป เอา four wheel ขึ้นนะ โฟ นะครับ ท่านให้ขึ้นโฟท่านให้เขาหางขึ้นปกติ นะครับตัวนี้ก็อันนี้เพลาเดียวนะครับ ทดสอบระบบ2เพลานะครับ โอเคนะครับล้อหน้าหมุนนะครับปกตินะครับ เปิดเครื่องนะ เปิดเครื่อง ดูเครื่องนะครับลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับเช็คความพร้อมของเครื่องยนต์นะครับก่อนส่ง ครับ ดูความหลวมนะครับ นะครับเครื่องดีนะครับไม่ไอปิดครับ นะครับไม่มีไอนะครับ นะครับ สตาร์ทไว้นานแล้วตัวนี้นะครับ น้ำปกตินะครับ นะครับ เตรียมรถขึ้นรถขนส่งครับขึ้น slide on ได้เลยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ เปิดไฟนะ นะครับระบบไฟติดปกตินะครับไปขึ้นรถเลยครับ นะครับหางยกสูงนะครับปั๊มไม่กระตุก ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจเลือกสั่งจองนะครับสินค้าจากทีมงานของเรานะครับตัวนี้ นะครับยางสวยๆนะครับรถใหม่ๆนะครับเช็คพร้อมใช้นะครับ ลูกค้าโอนสั่งจองโดยไม่เข้าดูรถนะครับคันนี้ก็เลยต้องละเอียดหน่อยนะครับ ระบบไฟสปอตไลท์นะครับด้านหลังนะครับติดปกติทั้งหมดนะครับ ถ่ายรถนะครับจากสไลด์นะครับขึ้นรถ6ล้อนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจเลือกสั่งจองนะครับสินค้าจากทีมงานเรานะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับปรับสภาพพร้อมใช้สวยๆแบบนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่091ครับ861 1191ครับ091 861 1191นะครับ ซื้อจริงขายจริงนะครับส่งจริงนะครับโอนออนไลน์นะครับไม่ต้องได้เห็นรถนะครับก็ได้รถสวยๆเข้าบ้านนะครับปรับสภาพพร้อมใช้นะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับตรงนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับสั่งจองสินค้าจากทีมงานเราเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นตัวตัดหญ้าครับขนาด1.40 เมตรนะครับยี่ห้อ KPD นะครับเกษตรยนต์โคราชนะครับตัวนี้ก็จัดส่งนะครับให้ลูกค้าที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ อำเภอวังน้ำเขียวนะครับตัวนี้ ก็ทางเดียวกันครับ ไปด้วยกันนะครับทางเดียวกันไปด้วยกันนะครับ วางบ่ได้เด้ย่ำลง ย่ำลงเบิดบ่ มันซ้ำกันเด้ แมนนี่ละย่ำลงมันสิได้ไหลลงเดี๋ยวเพิ่นสิเอาสะพานมานะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่2ของวันนี้นะครับก็จะจัดส่งนะครับเป็นยันม่านะครับ EF 352T นะครับ35แรงม้านะครับตัวนี้เป็นรถ8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลังนะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อครับ ตัวนี้ลูกค้านะครับจากอำเภอเซกานะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับโอนมัดจำนะครับโดยไม่เข้าดูรถนะครับพร้อมให้ทางทีมงานเราปรับสภาพเก็บงานนะครับตัวนี้ไม่มีเล่มนะครับไม่มีเล่มนะครับเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับทำสีใหม่รอบคันนะครับ ตัวนี้ก็ตรวจเช็คนะครับเปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้ครับสวยๆนะครับไฟหน้านะครับมีตำหนิไฟหน้ามีแตกนะครับตัวนี้แถมท่อซิ่งให้1ใบนะครับพร้อมเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ใหม่ครับ นะครับกับดอกยางหลังนะครับที่มันไม่สวยนะครับฝั่งทางขวามือแค่นั้นนะครับตรวจเช็คระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับแขนชุดท้ายนะครับหมุนได้ปรับตั้งได้นะครับสีหางนะครับก็เป็นสีแดงนะครับได้เป็นหาง5นะครับผานพวนใบ22นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับการทำงานนะครับให้ลูกค้าดูนะครับวิ่งให้ดูก่อนเพราะว่าลูกค้าไม่ได้เข้ามาดูรถนะครับเราต้องรีวิวนะครับการใช้งานนะครับก็คือลองดันโฟวินต่างๆนะครับแล้วก็ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับก่อนถึง หน้าบ้านลูกค้านะครับตัวนี้ เช็คสภาพสวยๆนะครับอ่ะช่างน้อยครับ ระบบไฟนะครับติดปกตินะครับ ไฟท้ายองค์ประกอบให้เรียบร้อยนะครับไฟมีดเร็วหางเร็วนะครับวิ่งวนเลย นะครับ ตัวนี้ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ35แรงม้านะครับ โอเค นะครับเกียร์ shuttle นะครับเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยว้าว ตำยางตำยาง นะครับระบบแต่ระบบไฟนะครับติดปกตินะครับ อันนี้ก็จะให้ดูระบบ four wheel นะครับ ใส่ four wheel ครับทีนี้ four wheel อยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่น ใต้เบาะอยู่ใต้เบาะใต้เบาะ เขาแล้วว่า นะครับเดี๋ยว อยู่เฉยๆดันไว้ดันไว้ดันไว้ ดู four wheel นะครับไปชนเลย นะครับ four wheel ทำงานปกตินะครับล้อหลังสลับกันโอเค ผ่าน ขึ้นรถได้เลยครับนะครับกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจนะครับเลือกสั่งจองนะครับสินค้าจากทีมงานเราครับ นะครับตัวนี้ระบบนะครับทำงานสมบูรณ์ทุกระบบนะครับ ขึ้นรถเลยเรียบร้อยแล้ว พร้อมออกเดินทางครับนะครับ test ระบบ run ระบบให้เรียบร้อยนะครับ เอา four wheel ลงนะเอา four wheel ลงวิ่งบนถนนก็อย่าลืมเอา four wheel ลงด้วยนะครับตัวนี้ นะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ ของชุดขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้นะครับ ระบบขับเคลื่อนได้ปกตินะครับตัวนี้